สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็จะมาสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าดาบพิฆาตกลางหิมะ หลังจากที่สีเฟิงเหนียนได้พบกับจิงอันอ๋องแล้วสีเฟิงเหนียนก็เอาแต่มองอย่างไทชุยที่เป็นภรรยาของจิงอันอ๋องโดยไม่สนใจว่าจิงอันอ๋องนั้นพูดอะไรเพราะตลอดเวลาสีเฟิงเหนียนก็เอาแต่แทะเล็มอย่างไทชุยแล้วสีเฟิงเหนียนก็บอกว่าเขาต้องการให้หวังหลินเฉียนนั้นกลับไปยังเป่ยเหลียงเพราะว่าหวังหลินเฉียนนั้นคือคนเก่าแก่ของเป่ยเหลียงจิงอันอ๋องก็เลยถามสีเฟิงเหนียนไปว่านี่คือความต้องการของสีเซียวสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้นั้นคือความต้องการของเขาเองจิงอันอ๋องก็เลยบอกไปว่าสีเฟิงเหนียนนั้นเหมาะที่จะเป็นลูกกิเลนส่วนลูกชายของเขาก็เป็นได้เพียงแค่สุนัขจรจัดแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามไปว่าอย่างไทชุยนั้นเชื่อในโพธิสัตว์ไหมนางก็เลยบอกไปว่านางนั้นเชื่อในโพธิสัตว์สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่างั้นตัวเขาจะหาลูกประคำเพื่อมอบให้กับนางและในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นจิงอันอ๋องก็ได้รับข่าวสำคัญเขาก็ได้ขอตัวกลับจวนแต่ระหว่างที่จิงอันอ๋องนั้นเดินออกไปสีเฟิงเหนียนก็ได้คว้าแขนอย่างไทชุยเอาไว้และก็บอกไปว่าถ้าตัวเขานั้นได้ลูกประคำมาแล้วก็จะให้คนส่งไปให้นางที่จวนแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้มาพบกับซื่อชูตงและก็ถามนางไปว่าที่นางมาโรงเตี๊ยมนั้นมีใครรู้หรือไม่ซื่อชูตงก็ได้บอกไปว่าที่นางมาที่นี่ไม่มีใครรู้แล้วเรือก็ถูกพ่อนางนั้นกักไว้หมดแล้วสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าที่พ่อของซื่อชูตงนั้นยอมให้นางมาอยู่ข้างกายเขานั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการใช้ตระกูลหวังเป็นตัวประกันเพื่อให้ตัวเขานั้นปลอดภัยแล้วก็ออกจากชิงโจวได้ซื่อชูตงก็ได้ต่อว่าสีเฟิงเหนียนที่หลอกใช้ตระกูลหวังแล้วก็เขี่ยทิ้งเมื่อหมดประโยชน์สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเขาไม่คิดใช้ตระกูลหวังนั้นเป็นหมากและถ้าต้องการช่วยเหลือตระกูลหวังก็ต้องไปที่เกาะให้เร็วที่สุดตัดมาที่จวนจิ้งอันอ๋องหวังลินเฉียนได้มาพบกับจิ้งอันอ๋องแล้วก็บอกไปว่าเขานั้นยินดีที่จะเป็นตัวประกันอยู่ที่ชิงโจวแต่ว่าจิ้งอันอ๋องก็บอกไปว่าแค่หวังลินเฉียนคนเดียวนั้นยังไม่พอหวังลินเฉียนก็เลยเสนอไปว่างั้นตัวเขาและคนในตระกูลก็ยินดีที่จะเข้ามาอยู่ในชิงโจวและก่อนที่หวังลินเฉียนนั้นจะกลับไปเจ้าศิลก็ได้ถามไปว่าหวังลินเฉียนนั้นไม่เกลียดสีเซียวเหรอหวังลินเฉียนก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่าเจ้าศิลนั้นไม่เข้าใจว่าอะไรที่เรียกว่ากองทัพเป่ยเหลียงและเมื่อเจ้าศิลได้ออกไปแล้วจิงอันอ๋องก็ให้หยางไทชุยนั้นรินชามาให้แต่เมื่อหยางไทชุยยื่นถ้วยชามาแล้วจิงอันอ๋องก็ตบหน้านางไปหนึ่งฉาดเพราะว่าสีเฟิงเหนียนจับมือนางแล้วก็คิดว่านางนั้นมีใจให้กับสีเฟิงเหนียนตัดมาที่สีเฟิงเหนียนและชูตงเมื่อทั้งคู่ได้มาถึงริมทะเลแล้วชูตงก็ได้เรียกตะภาพยักษ์ออกมาแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปที่เกาะเมื่อมาถึงที่เกาะแล้วชูตงก็ได้บอกให้ทุกคนรีบเก็บข้าวของแล้วก็อพยพไปยังเป่ยเหลียงแต่เมื่อหวังลินเฉียนมาแล้วเขาก็ได้บอกว่าตระกูลหวังนั้นจะไปจากที่นี่ไม่ได้แต่สีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าอีกหน่อยตัวเขาก็ได้ปกครองเป่ยเหลียงแล้วและเขาก็สั่งให้หวังลินเฉียนนั้นพาครอบครัวไปที่เป่ยเหลียงแต่ว่าหวังลินเฉียนก็ยังลังเล สีเฟิงเหนียนก็เลยตีหวังลินเฉียนจนสลบแล้วจากนั้นก็ให้คนลากขึ้นเรือไปแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็กลับเข้ามาในเมืองแล้วก็หาซื้อประคำแล้วก็กล่องใส่จนได้พบกับเว่ยซูส่วนเว่ยซูก็ได้รายงานว่าเจ้าสินนั้นเคยลุ่มหลงชายาเอกของพ่อตัวเองแต่ว่าต่อมาก็กลับไปจิงอันอ๋องที่เอาผู้หญิงของลูกชายตัวเองนั้นมาเสกสมรสแล้วก็แต่งตั้งเป็นพระชายาและนางก็เป็นชายาคนโปรดของจิ้งอันอ๋องสีเฟิงเหนียนก็เลยให้เว่ยซูส่งกล่องประคำพร้อมกับจดหมายไปให้กับชายาของจิ้งอันอ๋องเมื่อเว่ยซูได้ส่งของแล้วจิ้งอันอ๋องก็ให้ชายาของเขานั้นเปิดกล่องไม้ขึ้นและในกล่องไม้ก็มีประคำแล้วก็จดหมายและข้อความในจดหมายก็ได้เขียนว่าสีเฟิงเหนียนต้องการนัดพระชายาไปที่บึงอ้อในวันพรุ่งนี้หลังเที่ยงและจากนั้นเจ้าสินก็ได้มารายงานว่าวังลินเฉียนและคนในครอบครัวได้ล่องเรือไปยังเป่ยเหลียงแล้วจิงอันอ๋องก็เลยให้เจ้าสินนั้นไปปล่อยเจ้าข่ายออกมาเพราะว่าเขาต้องการให้เจ้าข่ายนั้นไปสังหารสีเฟิงเหนียนและการลงมือในครั้งนี้ก็จะโยนให้เจ้าข่ายนั้นเป็นคนรับผิดชอบ ตัดมาที่อู่ริวติงและคนถือกระบี่ของเขาระหว่างที่ทั้งคู่นั่งกินข้าวอยู่นั้นก็ได้มีชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกให้อู่ริวติงนั้นชักกระบี่ออกมาแต่ว่าอู่ริวติงก็กลับไปหยิบไม้ไผ่เพื่อมาต่อสู้แทนหลังจากที่สู้กันได้สักพักเจ้าข่ายก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกว่าชายลึกลับคนนี้นั้นมีชื่อว่าหวังหมิงอินและหวังหมิงอินก็เป็นน้องชายของหวังหมิงหยางที่เป็นแม่ทัพของแคว้นฉีที่พ่ายแพ้ให้กับจีเซียวแล้วจากนั้นเจ้าข่ายก็ได้มอบดวงตาของหวังหมิงหยางให้กับหวังหมิงอินเพราะว่าหวังหมิงอินนั้นได้สาบานว่าถ้าคนของตระกูลสีมาที่เมืองชิงโจวเขาก็จะสังหารให้หมดทุกคนตัดมาที่สีเฟิงเหนียนเขาได้ไปพบกับเวินหัวมือกระบี่ขี้เมาเพื่อบอกข่าวการตายของเหล่าหวงแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ดื่มกินกันอย่างหนำใจเมื่อแยกย้ายกันแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้กลับมาที่โรงเตี๊ยมแล้วก็ไปพบกับเว่ยซูที่กำลังวิเคราะห์เกี่ยวกับมนุษย์เกราะทองแดงเพื่อหาจุดอ่อนในการเอาชนะเว่ยซูก็เลยถามสีเฟิงเหนียนไปว่าคิดว่าในวันพรุ่งนี้มนุษย์เกราะทองแดงนั้นจะปรากฏตัวขึ้นเหรอสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่ายังไงถ้าต้องการสังหารเขามนุษย์เกราะทองแดงก็ต้องปรากฏตัวแน่เว่ยซูก็เลยบอกไปว่าเขาต้องการให้สีเฟิงเหนียนนั้นหนีไปทางตะวันออกตอนนี้เลยแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าต่อให้หนีก็หนีไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้ตระกูลหวังได้ออกจากชิงโจวไปแล้วแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็เดินมาพบกับหลี่เฉียนถังที่ยืนเฝ้ายามอยู่สีเฟิงเหนียนก็เลยถามไปว่าทำไมหลี่เฉียนถังนั้นยังไม่ไปอีกเพราะว่าตอนนี้คนของตระกูลหลินก็ไปหมดแล้วหลี่เฉียนถังก็เลยบอกว่าเขานั้นถูกไล่ออกจากตระกูลหลินแล้วแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าแต่ยังไงแม่ของหลี่เฉียนถังก็ยังมีชีวิตอยู่และหลี่เฉียนถังก็ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ข้างกายเขาแล้วหลี่เฉียนถังก็เลยบอกไปว่าเขานั้นเคยสัญญาว่าจะคุ้มครองสีเฟิงเหนียนและตอนนี้ก็อยากทำตามคำพูดให้สำเร็จสักครั้งและเขา ก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น และจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็เดินมาที่ชั้นสองแล้วก็พบว่าเจียงหนีนั้นยังอยู่ สีเฟิงเหนียนก็เลยถามไปว่าทำไมนางถึงได้ยังอยู่ที่นี่ เพราะว่าก่อนหน้านี้สีเฟิงเหนียนนั้นได้ให้นิ่งเอ๋อเหมยพาตัวนางออกไปจากชิงโจวแล้ว เจียงหนีก็เลยบอกไปว่านางนั้นไม่ไป สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าตัวเขานั้นจะรอดไหม เขาก็เลยอยากให้เจียงหนีนั้นหนีไปก่อน เจียงหนีก็เลยบอกไปว่าถ้าพรุ่งนี้สีเฟิงเหนียนนั้นไม่รอด นางก็จะเป็นคนลงมือสังหารเขาเอง แล้วจากนั้นหลี่ฉุนกังก็ได้เดินเข้ามา แล้วก็ชวนสีเฟิงเหนียนนั้นไปเดินเล่น แต่แท้จริงแล้วหลี่ฉุนกังต้องการพาสีเฟิงเหนียนนั้นหนีไปจากชิงโจว แต่ว่าสีเฟิงเหนียนนั้นก็ปฏิเสธไป เพราะว่าเขาไม่อยากทิ้งพวกพ้องเพื่อหนีเอาตัวรอดคนเดียวหลี่ฉุนกังก็เลยถามไปว่าสีเฟิงเหนียนนั้นยังจำวิชากระบี่เซียนหมอบได้ไหมสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเขานั้นจำได้ แต่ว่าตอนนี้นั้นยังฝึกไม่สำเร็จหลี่ฉุนกังก็เลยจัดการชี้แนะวิชานี้ให้กับสีเฟิงเหนียนอีกครั้ง และจากนั้นในช่วงเช้าสีเฟิงเหนียนก็ได้มานั่งรอที่บึงอ้อที่อยู่นอกเมือง และจากนั้นนิ่งเอ๋อเหมยก็พาทหารม้าค่ายเฟิงเข้ามา แต่เมื่อนับจำนวนแล้วก็กลับพบว่าทหารได้หายไป3คน และที่ทหารหายไปนั่นก็เป็นเพราะว่ามนุษย์เกราะทองแดงได้จับทหารทั้ง3คนเอาไว้นั่นเอง และจากนั้นชายาของจิงอันอ๋องก็ได้ปรากฏตัวขึ้น สีเฟิงเหนียนก็เลยไปพบกับนาง ส่วนชายาของจิงอันอ๋องก็ได้เอากล่องประคำส่งให้กับสีเฟิงเหนียน แต่เมื่อเห็นว่าตัวเองนั้นได้ถูกปฏิเสธ สีเฟิงเหนียนก็เลยเอากล่องประคำนั้นโยนทิ้งไป แล้วก็เอาจดหมายของจิงอันอ๋องนั้นมาอ่านแทน และจดหมายนี้ก็มีแค่4คำ นั่นคือส่งหลานพันลี้ และสีเฟิงเหนียนก็คิดว่าจดหมายฉบับนี้นั้นมีอยู่2ความหมาย และความหมายแรกนั่นก็คือการส่งลงไปใต้ดินที่มีความลึกหลายพันลี้ ส่วนความหมายที่2ก็คือส่งลงไปตายที่ใต้พิภพ เมื่อสีเฟิงเหนียนได้พูดจบพระชายาก็ขอตัวกลับ แต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็ไม่ยอมให้นางกลับ และเขาก็ได้ให้นางลงมาจากรถม้า แล้วจากนั้นมนุษย์เกราะทองแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับทหาร3คนที่หายไป สีเฟิงเหนียนก็ได้ให้เว่ยซูหลี่เฉียนถัง และซูซิล แล้วก็ทหารบางส่วนนั้นตามมนุษย์เกราะทองแดงไป เพราะว่าตอนนี้นิ่งเอ๋อเหมยนั้นไม่มีสมาธิ ส่วนสีเฟิงเหนียนก็ได้จูงมือพระชายามาที่รถม้าของตัวเอง แล้วตอนนี้วังหมิงอินก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และตอนนี้แอดมินมีระบบสมาชิกแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดมินได้ โดยกดปุ่มสมัครที่ด้านล่างวิดีโอนี้ เพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้แอดมินพัฒนาและทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ